ขอกราบสวัสดีนะครับขอกราบสวัสดี แฟนๆรถแทรกเตอร์ทุกรุ่นทุกยี่ห้อขอกราบสวัสดีผู้มีโอกาสกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ทุกท่านในความเคารพนะครับ วันนี้นะครับวันนี้ทางอู่ผู้ใหญ่สุรชาติแทรกเตอร์ฟอร์ดนะครับอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัด จะมีโอกาสได้เปิดจองนะครับ รถแทรกเตอร์เป็นรถ หกแปด ที สอง นะครับ รถ หกแปด ที สอง รายการเช็คมากมาย ราคาย่อมเยา คันนี้มีโอกาสทำเครื่องให้ใหม่ครับมาดูกันครับผมอ่า ทำเครื่องยนต์ให้ใหม่นะครับดูนะครับเดี๋ยวเหลือเหลือแต่เสื้อสูทนะครับเนี่ย ทำเครื่องยนต์ใหม่ เช็คระบบเกียร์ใหม่ครับดูกันครับเนี่ย ทำเครื่องยนต์ใหม่ เช็คระบบเกียร์ใหม่นะครับนี่นะครับ อ่า ทำเครื่องยนต์ใหม่เช็คระบบเกียร์ใหม่ เช็คระบบคลัตช์ใหม่นะครับเช็คระบบเฟืองท้าย ก็จะเปลี่ยนซีลล้อหลังสองข้างปรับเฟืองท้ายใหม่น้ำมันไฮดรอลิกใหม่นะครับผม คันนี้ ก็จะได้ระบบสีใหม่ด้วยได้ระบบไฟใหม่ด้วยนะครับยางหน้าเก่ายางหลังเก่าสวยๆ นะครับ คันนี้ถ้าท่านใดอยากจะไปติดคีบอ้อยนะครับ สั่งจองมาได้เลย ทำเครื่องยนต์ใหม่เช็คระบบคลัตช์ใหม่ เช็คระบบปั๊มเชื้อเพลิงใหม่เช็คเกียร์ใหม่เช็คเฟืองท้ายเช็คซีลล้อใหม่ น้ำมันไฮดรอลิกใหม่ ระบบไฟใหม่ระบบสีใหม่นะครับ คันนี้ตัวเปล่า ราคาขายอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่น นะครับหนึ่งแสนเก้าหมื่นบาท เช็คเครื่องยนต์ให้ใหม่นะครับดูนะครับตามนี้เลย เช็คเครื่องยนต์ใหม่เช็คเกียร์ใหม่ เช็คปั๊มเชื้อเพลิงใหม่เช็คระบบคลัตช์ใหม่เช็คพวงมาลัยใหม่นะครับ เช็คซีลล้อสองข้างปรับเฟืองท้ายน้ำมันไฮดรอลิกทำระบบสีระบบไฟเรียบร้อย รถแทรกเตอร์ เป็นรถแทรกเตอร์ ที่สองกลองใหญ่ นะครับ ทักมาสั่งจองคันนี้ได้นะครับราคาเพียงแค่ หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท นะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทนะครับได้ตัวเปล่า นะครับได้ตัวเปล่าเผื่อว่าท่านจะไปติดชีพอ้อยจะเอาไปติดอยู่ใน ลานที่จะ ทำในส่วนของลานมันลานแป้งนะครับก็สั่งจองมาคันนี้นะครับ ศูนย์ แปด หก สอง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า หกนะครับ ดูนะครับเนี่ย เช็คเฟืองท้ายให้นะครับเนี่ย ก็จะ ทำมาให้ใหม่นะครับอย่างการกระบาดตัวนี้เช็คไม่ได้นะครับเนี่ย อ่าเปลี่ยนใหม่อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็ทักมานะครับอยากได้รถคันนี้ไว้ใช้ ศูนย์ แปด หก สอง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า หกนะครับ ศูนย์ แปด หก สอง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า หก ผู้ใหญ่สุรชาติแทรกเตอร์ฟอร์ดอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด หรือว่าอยากจะได้รถ ที่เป็น หกพันหก หกพันสิบ หกพันสิบ สองเพลา หกหกสี่ศูนย์เพลาเดียว หกหกสี่ศูนย์ สองเพลาก็สั่งจองมาได้ ศูนย์ แปด หก สอง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า หก นะครับ ยินดีรับใช้ทุกท่านในความเคารพ นะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม นะครับทุกท่านนะครับอยากได้คันนี้ไว้ใช้สั่งจองมา รายการเช็คตามนี้เลยให้ดูตามนี้เลย จะจะเน้นๆนะครับ ศูนย์ แปด หก สอง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า หก ยินดีรับใช้ทุกท่านในความเคารพนะครับ